อย่างเงี้ย แล้วเข้าเป่าจมูก เห็นไหม ทำไม่ได้สักรอบสองรอบสามรอบสี่รอบให้มันคุ้นเคยก่อนครับท่าน นะครับ เพราะปากกับจมูก ธรรมชาติสร้างให้มาได้อย่างดี ปกติก็จะหายใจทางจมูกถึง 98% ประจำวันเนี่ย ถึง 99% บางทีถึง 100% อย่างเช่นลุงวันนี้ทั้งวัน ลุงหายใจเข้าออกทางจมูกถึง 100% เห็นไหม แปลว่าจมูกธรรมชาติก็มาให้สร้าง หายใจให้ได้ 100% หายใจทางจมูกมันได้อะไรรู้ไหม จะบอกให้เลยนะครับ อากาศเวลาหายใจปุ๊บมันจะขึ้นไปทางจมูก มันทางหน้าผาก และส่วนหนึ่งก็จะไปทางสมอง <laughs> บอกให้ก็ได้ มีใครคิดถึงขนาดนั้น ลุงหงอกมีสิทธิโดยชอบธรรมนะฮะ จะรู้เรื่องราวของธรรมชาติของตัวลุงหงอกเองนะครับ มีสิทธิโดยชอบธรรม จึงถือโอกาสเล่าสู่กันฟัง ประสิทธิภาพของการหายใจเข้าทางจมูกนั้น มันจะมีมากกว่า หายใจเข้าไปทางปาก ทางปากนี่มันจะมาใช้เวลาฉุกเฉินครับท่าน อย่างเช่น ที่เรียกว่าเป็นหวัดเป็นไอ ร่างกายที่ได้รับ ที่เขาเรียกว่าเชื้อโรคเชื้อรานั่นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันต้องปรับตัวเสมอนะครับ จำเป็นหลักได้เลยครับร่างกายมนุษย์ สัตว์ทั้งโลกกันแล้วกัน เอามนุษย์เป็นหลัก ตั้งแต่เริ่มเกิดมา สังเกตไหมเด็กๆเนี่ย จะตัวร้อนทุกเดือนสังเกตไหมครับ นะ ลุงนี่เลี้ยงหลานแม่ยายมาแล้วนะให้รู้ไว้ เลี้ยงมาทั้งสองเพศด้วย นะเพศ พ่อเพศแม่ ลุงจะเข้าใจตรงนั้นดี นะครับ โอเคนะ เขาจะตัวร้อนทุกเดือน เดือนละ1 ครั้ง ต่อมา การขับถ่าย มักจะ เหลว นะ ทุกเดือนเหมือนกัน ยิ่งเดือนแรก2 เดือน3 เดือน3 เดือนเป็นช่วงที่ดูแลเป็นพิเศษจริงๆครับ เด็กๆเพราะว่า ก็ต้องปรับตัว กับธรรมชาติ ที่เป็น บรรยากาศโลกนะครับ เขาออกมาจากท้อง มันท้องแม่เขาน่ะ โอเคไหม มันก็เป็นธรรมชาติอีกอันหนึ่งที่อยู่ท้องแม่เขานั่นนะ ลุงเรียกว่า เขานอนขดอยู่ในท้องแม่คือนอนขดอยู่ในห้วงแห่งจักรวาลอยู่ทั้ง9 เดือนนะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อจะให้อวัยวะต่างๆของร่างกายมันทำงานได้สมส่วนกัน เห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้แหละ ลุงบอกว่าอย่าไปให้วิทยาศาสตร์ ทางด้านรังสี ทางด้านคลื่น เข้าไปกระทบกระเทือนเด็ก คนไหนที่ เห็นวิทยาศาสตร์เป็นพ่อแม่ก็แล้วกันนะ พอเวลาท้อง1 หรือ 2 3 เดือนเนี่ย มักจะไป สแกน นะ อัลตราซาวด์ที่เขาพูดถึงกัน นั่นแหละฮะรู้ไหมกำลังไปทำลายเด็กอ่อน ทำลายตัวอ่อนนะ1 2 3 เดือนถือว่าตัวอ่อนนั่นนะครับเขาบอบบางจะตายไป กลุ่มวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาไม่พูดหรอก เขาจะพูดได้ไงมันเป็นอาชีพเขา เราท่านไม่รู้ ก็เลยเอาเลยตามเลย เสร็จจากนั้นมาร่างกายก็เจริญเติบโตไม่สมประกอบ มีไหมนะครับพิการมาต้องอยู่ในท้องมีไหมครับ หัวใจรั่วมันต้องอยู่ในท้อง เยอะมากด้วยครับท่าน ออกมาก็อวัยวะไม่ครบ32ประการ หรือใน32ประการก็ไม่สามารถทำงานแบบโคปเรตกันได้ในร่างกาย มันก็เสียสัดส่วนไป เสร็จแล้วก็มีชื่อโรคใหม่ออกมา อะไรล่ะ พวกหน้าตาบิดเบี้ยวอ่ะ มันมีชื่ออะไร ไม่ใช่ 3-4 ชื่อเฉลย ดาวซินโดรมอย่างนี้เป็นต้น เห็นยัง เห็นหรือยัง แล้วก็มาอีกทีนึงว่า hyper อะไรเงี้ย เห็นหรือยัง ดาวซินโดรมเนี่ย อวัยวะครบ แต่มันทำงานไม่สอดคล้องกันในรูปแบบที่มันควรจะเป็นในธรรมชาติ มันก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าดาวซินโดรมเป็นทั้งหญิงทั้งชายมีเยอะด้วยปัญญาอ่อนก็มีเยอะด้วยครับเอาเปล่า อย่าเถียงลุงนะ เอะอะจ้องแต่อย่าเถียงลุง แล้วถามลุงเสมอจบอะไรมา เอางี้ดีกว่าวิทยาศาสตร์เรียนอะไรเงี้ย วิทยาศาสตร์มันเรียนเรื่องธรรมชาติใช่ป่ะ ใช่ป่ะเถียงลุงไหมเนี่ย ลุงจบวิชาธรรมชาติทีนี้เอา และโดยเฉพาะยิ่งธรรมชาติของตัวลุงเองนี่เนี่ย เอา <laughs> แล้วมีสิทธิโดยชอบธรรมด้วยครับ ไม่ต้องใช้ตำราเล่มไหนด้วยเอาว่า ใช่ไหมฮะ ตำรามีนะเอามาจากนั้นมาให้ดู นึกว่าลุงจะไม่รู้ภาษาหมอภาษาแพทย์เขาเหรอรู้เอามาใช้ที่ไหนเล่า เอามาใช้ทำไม โถกดปุ่มเดี๋ยวนี้ก็รู้ภาษาหมอนะ นี่กดเดี๋ยวนี้นี่ ตับ คำว่าตับมันเรียกว่าอะไรภาษามันนะเข้าใจยัง ง่ายจะตายไป อย่ามานั่งขี้คุยนัก นะ อะไรก็สู้รู้จักธรรมชาติไม่ได้หรอกพี่มันถึงยุคแล้วนะครับอาละผ่านไป ทีนี้กลับมาถึงอะไรต่อ แล้วก็ระบบต่างๆของร่างกาย ระบบสูญเสียหมด เอาจริงๆมันแพ้มาตั้งแต่อยู่ในท้องนู่นน่ะ3 เดือน6 เดือนนี่แหละครับ <laughs> ครบ32ไปไหมมีเพศหรือยัง อยากจะรู้จังเพศโถ่ นั่นแหละครับ เจอลูกยั่วลูกยุ ต่อไปอะไรเกิดขึ้นอีกผ่าออกเข้าใจอย่าง เสียเงินนั้นแหละครับผ่าออกเลยใช่ป่ะ ผ่าออก ต้องหาวิธีให้คลอดในรูปแบบมันเป็นธรรมชาติให้ได้นะครับ แล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่มันเป็น ความกดความดันความชื้นแบบธรรมชาติให้ได้ ง่ายๆคือ ผดุงครรภ์น่ะ ต้องมันเป็นวิชาผดุงครรภ์เข้าใจไหมครับ ผดุงครรภ์ตกงานหมด เข้าใจอย่าง มันต้องเป็น section ของเขาโดยเฉพาะเลย กลุ่มผดุงครรภ์ ผู้ช่วยผดุงครรภ์ พยาบาลผดุงครรภ์ หมอผดุงครรภ์เขาเรียกอะไรนะชื่อหมอเลยนะนึกก่อน สูตินารีเวช นั่นก็เป็นอีก section หนึ่งสิครับตรงนั้นเนี่ย จะบริการใครอำเภอจังหวัดก็ว่าไปสิ อย่าให้มันมั่ว ให้มันเชี่ยวชาญ ตั้งแต่นู่นนะ ฝากท้องฝากใจทุกวันนี้มั่วไปหมด อันนี้เห็นได้ยัง กลุ่มผดุงครรภ์ก็เป็นกลุ่มผดุงครรภ์ก็ศึกษามาโดยตรง นะ ผู้ช่วยพยาบาลจะ เรียนรู้ในระดับไหน พยาบาลจะระดับไหน ก็เลือกเอาสิครับสติปัญญาก็เลือกเอาสิครับคนไหนที่เรียนไปถึงขั้น มดมหมอแล้วก็ไต่เต้าไปตาม ต้องเรียนแบบไต่เต้า ไม่ใช่มาจากไหนว่าสอบแข่งขันกันเข้ามาได้ไปเรียนหมอ ใช่ไหม ต้องเอามาตั้งแต่ผดุงครรภ์นู่นนะครับ พัฒนาไปสู่พยาบาล ไปสู่หมอใช่ไหม มันต้องคัดเลือกในระดับนั้นขึ้นมา มันจะได้มีความคุ้นเคย เข้าใจอย่างที่พูดเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เถียงลุงไหมเนี่ย จ้องแต่จะเถียง มันผิดพลาดไปมากเท่าไหร่ได้เรื่องพวกนี้ ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เอะอะ ไปฉายแสงเนี่ยต้องห้ามเลยล่ะครับ ออกแบบห้ามเลยออกกฎหมายห้ามเลย มันทำลายเด็กในท้องอะไรมันสูญเสียมากมายมหาศาลนั่นน่ะรู้เปล่า มนุษย์คนหนึ่งเกิดมาเป็นคนพิการจะทิ้งก็ไม่ได้ จะทำให้ตายก็ผิดกฎหมายอีกใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ หรือใครจะว่าไง มันไม่ได้ก็หวานอมขมกลืนต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย มันไม่ใช่สิครับ จะไปส่องมันดูไปทำไม มนุษย์มัน ถ้ามันไม่ไหวมันก็จะปวดท้องปวดไส้เองนะแม่มันใช่ไหม หรือใครจะว่าไง ต้องออกมารูปแบบนั้น ไอ้ของเก่ามันไปต่อไม่ได้ยังไม่สำนึกอีกเหรอ นะคลอดมาแล้วก็พิการนักมารักษากันต่อ รู้ไหมแต่ละจังหวัดเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่แล้วลูกหลานเกิดมาพิกลพิการ ปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่นบ้าง เสร็จแล้วทางวิทยาศาสตร์ก็เอารักษาทำให้เขาหายไม่ได้อีก มันก็ยาวเหยียดกันอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือว่าดี ถ้ามัน100 บาทมันหายไปเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆแค่60 บาท40 บาทหายไปไหนก็ไม่รู้ดิ ก็ดีในระบบก็ เอาแบบนั้นเหรอ เอาแบบนั้นเหรอ มีหน้ามันถึงไม่ไปถึงไหนกัน จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ เอาละเหมือนกับมานั่งบ่นให้ฟัง อ่ะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ลุงก็เป๋ไปเรื่อย <laughs> อย่าโทษลุงนะ ลุงก็ไหลไปตามภาษาลุง